นี่ เฮ้ยหลบก่อนเดี๋ยวมันเห็น เราอยู่ตรงซอกหิน เฮ้ยไปไหน
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินไหนเบิกตาย เป็นเมียกูเป็นเมียกู
ไม่ใช่
เป็นเมียกู
ไม่ไม่ใช่ไอ้คนนี้น้ำเงินนี้
คนไหนเนี่ย ไอ้นี่เหรอ
นี่แหละ
เออจะอยู่แล้วตาย
จัดการเลย
ใช่วะ
ไม่ได้เรื่อง
มันหลบอ่ะกูฟันไม่ผิดหรอก
กูมาตามคำท้าเว้ย
มันมาจริงด้วยพระองค์ท่าน
กระทือบาทระวาดว่างกระทือบาทระวาดว่า เฮ้ยมึงนี่กล้ามากล้ำกลายเราตั้งใจมาบวชไม่สร้างบาปเราตั้งใจมาบวช ไม่สร้างบาปบิดากำชับเอาเขาไว้ แล้วตั้งนะโมตั้งสติ แล้วตั้งนะโม
จัดการมัน
ตั้งสติ ตั้งสมาธิ ไม่หวั่นไหว หวังบุญกุศล ในศรัทธา หวังบุญกุศล ในศรัทธา ถึงใครจะด่า ก็ไม่สนใจ
โห
เล่นมันเลยเล่นมันเลย
ทำธรรมะธรรมโมที่แท้ก็ไม่แน่นี่หว่า ไอ้นรสิงห์คนใจชั่ว ไอ้นรสิงห์คนใจชั่ว วันนี้เงาหัวมึงต้องหาย
มาแล้ว
กูจะมาฆ่า ไอ้หน้าปาน กูจะมาฆ่า ไอ้หน้าปานมึงมีสันดานใจโหดร้าย
ผมไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะพ่อ
ระวังตัวพระยะค่ะ
ฟังฉันพูดก่อนเพคะใจเย็นเพคะ กำบุญนาวัดกตีโลโก กุ๊กกุ๊กพ่อไก่แย่พ่อไก่
มึงบ้าปะเนี่ยเขาจะห้าตายห่ามาไกลจงไก่แจ้
รับรางวัลก่อนพระองค์ท่าน ก็ระวังระวังตัว
ตีให้กะโหลกเบี้ยว
ไอ้สุริฉันกล้ายาม ไอ้สุริฉันมันกล้ายามทำไมถึงทำกับฉันได้
โย่
ดู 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 ดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
หยุดนะ
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
รักกันชอบกันก็ไร้วันอยู่ แต่อยู่ดีๆจู่ๆเธอมาจากไป ข้าวของเครื่องใช้ฉันจะดูดี ซีดีบ๊อบมาเลกลับหายไป แม่งแควกแควกคว้าอยู่นั่น
แกอยู่ข้างใคร
เริ่มบวชไม่ได้ใจเริ่มโกรธเริ่มบวชไม่ได้ใจเริ่มโกรธสองมึงมีโทษที่มาท้าทาย
บวชไม่ได้ แน่จริงเข้ามาสิวะไอ้หน้าตัวเมีย
ไอ้สุริชันว่าหน้าตัวเมียเหรอ
ใจเย็นไหมคะเอาหอม
จะมากแล้วนะ
ไอ้นี่ทิ้งดาบเลย
จะมากแล้วนะ จะมากแล้วนะ
โดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนเอามึงโดนแล้ว
มึงเป็นมนุษย์ไม่มีมนัส มึงเป็นมนุษย์
พี่มึงรักมึงน่าดูเลยนะ
ไม่มีมนัส มึงมันเป็นสัตว์ใจโหดร้าย
หลบเป็นบัวขาวเลย
ถ้าหากมึงกลัวก็จงรีบมากราบ ถ้าหากมึงกลัวก็จงรีบมากราบ
ให้ฟันหักเลย
มาสารภาพกูจะให้อภัย
ให้เอาลอยหน้าเลย
ไม่ได้แอบกูหรอก ศิษย์บัวขาวไง
เฮ้ย ไอ้นรสิงห์ไอ้หน้าหมา ไอ้นรสิงห์ไอ้หน้าหมากูมาร้องท้าออกมาไวๆมาท้าต่อยท้าตี
สู้มัน
มาท้าต่อยท้าตีแต่ที่มาวันนี้
ทำไมวะ
ไม่สบาย
กลับไปหาหมอก่อนไปมึงอะ
ยืนตัวชาหน้าเสีย ยืนตัวชาหน้าเสียได้หน้าตัวเมีย ฉันเสียหายทนไม่ไหว ใจจะขาด ทนไม่ไหว ใจจะขาดใจจะขาดแล้วเอ้ยใจ จะขาด แล้วเอ้ย
มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงาน
เป็นอะไร มึงเป็นอะไรอ่ะ
เจ็บคองานเยอะ
เจ็บคองานเยอะ
ใช้เสียงเยอะ
งั้นมึงร้องไปเดี๋ยวกูไอเอง
ได้เหรอ
ได้
มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน แม่งไอน่ารำคาญ
ดีนะติดแว่น
กูร้องไม่ได้เลย
เข้าตาบอดเลย
อยู่ข้างใคร
ไอ้บ้า
อยู่ข้างมึง อยู่ข้างหลัง
ด่านรสิงห์เหมือนหมูมาด่านรสิงห์เหมือนหมูมา ถึงเวลามึงต้องตายเก่งจริงแน่จริงวิ่งมาไว เออ เออ ตายแน่
คนอย่างมึงไม่ต้องเจอกูหรอกพี่ตลกกูก็ตายแล้วจัดการเลยพี่เสือก
ไอ้
พี่มึงเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย
ระวังตัวนะพระองค์ท่านมันอาจจะเป็นแผนซ้อนแผน
เอาชีวิตมันทิ้งไว้แท้ๆ
ไม่ต้องมาปากดี มีฝีมือเข้ามา
ถ้าเก่งจริงเข้ามาเลย
มึงตายแน่ไอ้สุริชัน
เสียงร้องวายครับ ทำให้พวกนรสิงห์ต้องหยุดยั้งการเอาชีวิต
โอ้ยยกดาบ
ฆ่ามันสิวะ
หวัง จะฆ่า ที่ตาย ได้ยินเสียง ร้องวาย เหมือนคนที่ใกล้ หมดฟอร์ม ใครร้องวะ เกมา
พี่ค่ะ
เป็นคนร้องหรือเปล่า ไหนร้องให้ฟังสิ
ว้าย เหมือนไหมล่ะ ทีกันเดียวกันเป๊ะเลย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
คิมเบอรี่
เพคะ
อีนี่
อะไรเพคะพระองค์
รูปร่างเหมือนลิงลพบุรีเลย
โอ้ยอย่าพูดแบบนี้สิ
ไหนร้องสิ
อุ้ย
ร้องหรือเปล่า
ไม่ได้ร้องเพคะ
ร้องให้ฟังสิ
จะดีเหรอเพคะอ๋อได้เพคะ อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว
แม่งต้องแบ็คแฮนด์อีบ้า
อะไรของมึงอีก
มึงบ้าปะเนี่ยฮะ
อะไรล่ะ
มึงร้องคนละอย่างกันแล้วเนี่ย
เอ้าไม่บอก
ขอให้ร้องไว้เดี๋ยวเสียงจะไปเทียบกันว่ามันเหมือนกันไหม
แล้วมันไม่บอกกูล่ะ
มึงร้องนี่มันคืออย่างแล้ว
เอาเหรอ
แล้วมึงร้องนี่มึงไปจำใครมาเนี่ย
จำแม่กูมา
จำแม่มึงมา
โอ้
อ่ะแม่มึงร้องใคร
แล้วกับพ่อกู แกทำว่ากูแม่มึงก็ร้องแบบนี้แหละยายอ้อยอ่ะ นี่เรื่องจริงด้วย
มึงอย่ามารู้ดีแม่กูไม่ร้อง
รู้ได้ไง
แต่ป๊อกเอามืออุดปาก
อุ้ย แม่งสุดยอดว่ะ
เคยแอบดูเลย
บ่อยครั้งไป
เจริญนะแม่ไม่มีใครร้องใช่ไหม
ไม่มีพะยะค่ะ
แล้วใครร้องวะ
เฮ้ยมึงร้องเปล่า เฮ้ย
ขอ
ไม่ร้อง
ยกดาบจะฆ่า
จับมันไว้
เอามือไปคว้า จับปิ่น จะอยู่เลย
ฆ่าสิวะ
อีสุริชัน ตาย
นรสิงห์หน้าปาน
ให้หวั่นไหว ใจทวิน เมื่อพรักได้กลิ่นน้ำหอม
เอาคืนมานะ ไอ้โรคจิต
แอะ มันกินได้ที่ไหนอ่ะ
กินไม่ได้เหรอ
ไอ้นี่ก็กินส่งเดช กูเจอตัวแล้ว ถึงว่าแถวบ้านกูกางเกงในหายบ่อย
ไม่ใช่กูแล้ว
หม่อมฉันหม่อมฉันหม่อมฉันว่าอีนี่
ถามสุริฉันมั้ย
ไม่มีทาง
สุริฉันหรือเปล่า
มึงขโมยกางเกงในกูเหรอ
บ้าแล้ว
หน้ามึงหูกามขนาด
โรคจิต ปากดีนักนะ
อยากจะเข้า
จับมาไว้
ไปดม ที่มวยผม เขามุน รักยัง ได้กลิ่นกรุ่นกรุ่น มันช่างละมุน ละม่อม ได้กลิ่นหอม ในผู้ชาย
เอาคืนมา
พระแปลกใจ จริงๆเคยเห็น แต่ ผู้หญิง เขาใช้ สิ่ง ยั่วยอม ได้กลิ่นสเปรย์เทสไป หรือส่วนไหน จงปลอม
จับมันไป
ไอ้นรสิงห์หน้าปานปล่อยนะ
ไป
ไอ้คนชั่วไอ้คนเลวปล่อย
ดูสุริชันคนนี้แล้ว
ชมการแสดงไปด้วยครับพี่น้อง
เราไม่อาจปักใจเชื่อได้ ว่ามันเป็นชาย มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นต้องตามจับตัวเจ้าเสือให้ได้แล้วเราก็จะได้รู้ความจริงว่าไอ้สุริชันเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายกันแน่
ส่วนทางด้านเจ้าเสือก รู้ว่าสู้ไม่ได้